คนละที่ว่าแล้วว่าจอดรถถาม
สวัสดีครับ สวัสดีตอน บ่าย 3นะครับมื้อนี้บ่าย 3ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับหนีฝนมาจากเตางอยนะครับกำลังสิขึ้นภู นะครับเส้นทางเตางอย เขาวง นะครับเตางอยเขาวง ระยะทางกะมาจาก40กิโล นะครับ40กิโล เริ่มขึ้นเขาแล้วพี่น้องได้ยินเสียงขวดไหลทำกันแล้ว เนาะ อืด <laughs> เสียงขวดแล่นแล้วกระเป๋าข้างหลังกันแล่นเหาะกันนะครับ มันสิเป็นลักษณะนี้นะครับมันขึ้นเขา <laughs> เขาวงเลข36มาฮอดนี่
เอา
อากาศมีช่วงนี้นะครับที่มันมีความคดโค้งแน่นิดหน่อย นะครับเคยมาแล้วครั้งที่2ครั้งที่3นะครับเทียนนี่เทียนที่3ได้ยินเสียงปุ้งเล่งปุ้งเล่งปุ้งเล่งแสดงว่าขวดมันแล่นนะครับฟัง
ท่านจะมีหมองเอาขยะทิ้งเนาะ
ไหลเหาะกันดังปอกแรกเลย
ท่านจะมีหมองทิ้งขยะ
ทางก็ดีพอสมควรนี่หรอกพี่น้องแถวเนี่ย ก็ถือว่าชีไล่นะทางเส้นนี้ก็ได้
อ๋อเขาเจ้าขึ้นเก็บเห็ดทั้งนี้จะไหนไปไงเขาจอดเก็บในเปียงสั่น
แต่ยังว่ามาตะเวนเฮาตัวส่วนเฮาล่างเห็ดอยู่
เออ
มาตะเวนสิได้มาเก็บเห็ดอยู่นี่
โอ้ก็บ่ได้บอกว่า
พุ่นน่ะเห็นบ่
ก็บอกว่าสิไปกาฬสอกกาฬสินธุ์อยู่เนาะ หนูก็ว่ามันสิฮอดบ้าน4 ทุ่ม 5 ทุ่มแล้วเด้อวะ
ภูผายนนะครับบางนี้ของภูผายน อุทยานแห่งชาติภูผายน เด้อ เนี่ยทางโค้งพอดีเลยหน้าอุทยาน จอดถามเห็ดละโงกว่าหันพี่น้องเอ้ย350
ซื้อมา250
เห็ดเพาะ400
หมูบ่ดีเฮ็ดพอซื้ออยู่บ้านก็350เอ้ยอยู่ซื้ออยู่บ้าน400เฮ็ดพอซื้ออยู่บ้าน400
อยู่นี่มาไกลปานนี้มาซื้อ400อยู่กะบ่เอาแล้ว
นี่แม่ไปเก็บเห็ดดี
พวกเห็ดทั้งนั้นล่ะแถวนี้พวกน่ะคนไต่ไฟบนขี่มอไซค์ออกมาจากในป่าพุ่น
เนาะเขาเจ้าขี่รถตารถผู้ใดสิมาไต่ไฟตะเวียงตะเว้นปานนั้น
เอามัน มืดเด้มันฝนตกครึ้มมึงสิมันต้องไต่ไฟแย่งเก็บเด้
เอาเหรอ
สันสิเห็นสิน้ำเงาไม้ พวกน่ะจอดรถหันดากเขาอยู่พุ่น
ได้เลยวะ
แม่นเบิดแถวนี่เขาเจ้าไปเก็บเห็ด
พื้นที่บ่เพียงพอ
เข้ามาตะเวนกว่านี้ก็จอดลงนำน้องเขาเจ้าเลยล่ะ
พอเพียง เหมือนแล้ว
อันนี้บ่าย 3เหรอ มันบ่ได้เหรอ
ว่าเขามันคือมันก็สิแจ้ง
ไปถามเบิ่งแล้วจะได้จังว่าเห็ดละโงกหรือว่า350ซื้อมาแต่ทั้ง พันนานิคม250หนึ่ง เป็นหยังไงสิงามไปกว่านี้
บ่ถ้าไปเบิ่งตลาดเขาวงเลยไหม
เจ้ อ่ะ ถามมึงล่ะพี่น้อง
เอ้ยตลาดนาคู่
บ่มันน่าคู่ตลาดเขาวง
แม่นบ่ เดี๋ยวบ่
ถามมึงแล้วว่าหัน350เฮ็ดละโงก แต่เฮ็ดพอบ่ถามเลยเพราะว่าเบิ่งแล้ว <laughs> มันส่งสีแพง เนาะซื้อเนื้อกินสักโลซะ
ไม่สั่งเอาอยู่บ้านเฮา
เออ
พอได้นะ
เฮ็ดละโงก350 ลดให้ได้300บ่เอาถ้าได้250เสียวอีกอยู่จักโลอยู่2โลอยู่
บ้านเฮาก็จะ เฮ็ดกระจินเฮ็ดนาไข่มดแดงไก่เงินปงน้ำมาท่านก็ซื้อแต่ไข่มดแดงโว้ย
แม่เป้งยัดเต็มตู้ติ
ไข่มดแดงนาไข่
แม่เป้งกินฮอด พุ่นแล้ว หน้าหนาวพุ่นแล้ว แพ็คของฟิตไว้
วันนี้ฝนก็ตกว่ะ
เอาลงเขาอีกแล้วพี่น้อง ลงเขาก็
ไม่ใช่ไม่ได้
ใส่เกียร์ต่ำนะครับเพื่อหยังเพื่อสิบ่ได้เบรก นะครับลงเกียร์ต่ำ
ว่ามันคือคนกันนิดหน่อย
บ่ได้เบรกเบรกเข้าสิบ่ได้ฮ้อนนะครับ <coughs> เกิดฉุกเฉินในเบรกเข้าสิได้เบรกอยู่ เนี่ยเห็นบ่เนี่ยโค้งแห้งๆเนี่ย เนาะ โค้งแห้งอยู่เด้นี่บ่ว่าบ่แห้งเด้นี่ กันกระเป๋าได้ไหลเหาะกันทั้งหลังล่ะ นะครับ
โอ้
โค้งนี่น้องๆไป
เตรียมเป็นหยังนี่ปะ เตรียมเป็นหยังนี่ปะ เก็บเห็ดพอใส่ถุงปุ๋ยมาสิว่าเห็ด
โค้งนี่น้องๆไปบ้านรักไทยอยู่เด้นี่ <laughs>
นี่ไม่มีปั๊มน้ำมันหรอกที่น้องมัน
บ่มีง่ายหรอก ทำเขา มันควรบุญ
ว่ามันมาเที่ยวนึงเที่ยวนึงแต่ไม่หอนจับจีบีมายังเพื่อนบ่
ย่ำขึ้นเถียวหนึ่งย่ำเป็นเถียวหนึ่ง
นี่เที่ยวที่สาม
นี่เถียวที่สาม ที่แข็งแรงย่ำเว้นย่ำขึ้นเพราะสองเทียน่ะบ่หลงหรอก แดนอาลาด
หมู่บ้านเขาเจ้ากันโอ้หมู่บ้านที่กันอยู่ตัวนี้
อีเพราะอยู่น้ำกันนี่แหละ
ลังติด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 กันนะ
ก็คือปักไต่มาอยู่ร่วมกันทั้งสี่บ่ได้เด้อเจ้าอยู่สวนไผสวนมันเลย ซื้อปืนลูกซองมา นอนเฝ้าเจ้าของอยู่บ้าน ทางภาคใต้ บ้านเฮามันอยู่เป็นหมู่ เป็นกลุ่ม ชุมชน เขาเรียกว่าอยู่เป็นชุมชน
ว่าจะว่าให้ซุ่มนั่นอยู่
ซ้ายไปดงหลวงมุกดาหาร ขวาไปเขาวงกาฬสินธุ์ เขาวง32 กิโลพี่น้อง ไม่ไกลไม่ไกล เอามื้อนี้บ่ไกล
นี่ว่าจะลงก็บนกับรถไม่ได้หรอก คือของแปลกๆ เห็ดเพาะก็ไม่ลงออกพร้อมกันวันนี้แม่โอ้ยตะกี้เห็ดเพาะก็ออกแต่เห็ดเพาะเนี่ยนี่มันเกิดคักหลาย
แพงโพด
เห็ดละโงก
400วันนี้แม่ จาก600ลดลงมาเหลือ 400
มันยังไข่ตัวช่วงที่แรกเก่าลอย
เอาลดลงลดลงจังหน่อยมันวัง300หรือวัง250นี่เนาะ
รถก็โอ้ชนะก็ว่า
ลดลดลดอันนี้ก็ลด
ของมันหายากก็เป็นนู้นมาขายอ่ะ250นู้นมาขายสีแดงนู้นหามาได้ ถือเกินก็หายาก
มาขายเฮ็ดไปกินเท่าตัว
เอออัดช่องฟิตนะ
อันนี้ก็บ่กินคือกันเน้น250ซื้อหนึ่งหมูได้2 โลเนาะ
ซื้อหมูบ้างหัน2 โลก็260
น่ะโล130เนื้อหมู
แล้วก็ตั้งกัน เนื้อหมูน่ะคิดจะกินย่ำได้ก็ได้กิน เออโทรสั่งเขาโอนมาให้ก็ได้
พูดน่ะรถจอดอยู่ตาม ซอก ป่าว่าหั่น
แต่เห็ดนี่มันบ่แม่นแบบนั้น
เดี๋ยวนะหมูรุ่นมาตะเวนเฮามาจอดเก็บน้ำมันนี่ล่ะ
โอ้
ได้คือกันน่ะได้20
อะไร
ดอกมันก็ดีเบิดล่ะเฮาเก็บเอง
ก็ไปเก็บน้ำในนั่นเลยน้ำรปภกันไป
ขึ้นภูย่างไกลพุ่นเว้ย
เอ้าอยู่หน้าเขาแม่กันผู้อยู่ติ
นายเด้ อยู่นายแก
เอา เออ
โอ้ยโค้งน้อยๆนึง
เอา
บ่ได้ผ่าน เส้นอำเภอภูพานนะครับบ่ได้ผ่านเส้นอำเภอภูพานบ่ได้ผ่าน โค้งปีงู บ่ได้ผ่านตำหนัก ภูพานราชนิเวศ ช่วงนี้อยู่ช่วงอยู่ในอำเภอดงหลวงกันเลยพี่น้องเลย ดงหลวง ดงหลวงหลวงแปลว่าใหญ่ ดงใหญ่ พื้นที่ใหญ่เด้ดงหลวงส่วนมากสิเป็น ภูเป็นเขาหลาย ดงหลวง มันมีขามอีกเส้นหนึ่ง ดงหลวง
ข้างล่างนี่มันล้างออกหมดเลย
เส้นผาน้ำย่อยติเขาขามมันบ่ เส้นผาน้ำย่อยอีกเส้นหนึ่งขาม ไปสกลนครได้ มื้อนี้ก็สิมาเปรียบเทียบราคาเห็ดให้เบิ่งนะครับ ว่าอยู่พันนา นิคม เห็ดละโงกกิโล250เขาห้อง300นะครับต่อได้250อยู่ เตางอยสิขึ้นมา ทางดงหลวงสิข้ามมาทางเขาวงเนี่ย ห้อง350หม่องหนึ่งต่อบ่ได้เลย ซื้อมาแล้ว250ว่าซั่นว่า ราคาข่อยซื้อแล้ว250สิขาย350ต่อ300ก็บ่ได้ ข้ามมาฮอดดงหลวงคนเทิงภูนี่ ยืนขายเองข้างทางเนี่ย350คันสิเอารถให้อยู่300
บ่เอาแล้วรถออกมาอย่างขี่บ่เป็นขับบ่เป็น
เข้าใจอยู่นะครับผมเคยไปเก็บเห็ดอยู่
เงี้ยมาสิเอา
ตื่นไปแต่ตี 4พี่น้อง
หายากเลย
ตื่นไปแต่ตี 4ไปไต่เห็ดเนี่ย ไปฮอดพุ่นตี 5ยังบ่ทันแจ้งเด้ ขึ้นภู ไฟไปส่องหานำเขาเจ้าซั่วสิได้ลงจากภูมา3 โมง 4 โมงเช้าห่อข้าวไปกินนำนะ ได้อย่างเก่งก็บ่เกินโล 2 โลไปสูงสุด
อันนั้นมันบ่หลาย
มันเห็ดซ้ำปะปีเด้อนั่นน่ะ
เห็ดบ่หลายคนหลายกว่าเห็ดมันทางเฮามันโคกน้อย คนจะว่าจักอำเภอ เหมารถกันมาขี่รถกันมาหาอันนี้เขาเจ้าโคกหลายเขาเจ้าเก็บอยู่กับหมอง เขาเจ้ามองหาบ่อึดเขาเจ้าฉะนั้นก็จะขายแพงต่อเฮาไป
แต่ค่าลงทุนตื่น แต่ตี 4นี่ ก็พอแห้งแล้ว
ค่าน้ำมันก็บ่ได้ค่าเมื่อยก็บ่ได้
ค่าน้ำมันอีกเอา ค่าน้ำมันอีกค่าห่อข้าวห่อน้ำไปอีก เสียเวลาอยู่เครื่องมือฮอดเที่ยงกลับฮอดบ้านพี่น้อง ได้เห็ด
เธอสิมาล้างตะแกรงมาเนี่ย
แกงสอง แกงสองเที่ยนั่นน่ะได้ส่ำนั่นล่ะ
แกงเที่ยเดียวแต่ได้กินสองเทื่อ อ่า
เท่านั้น เห็ดมุนๆสำเร็จนั่นน่ะซ้ำปะปี นะครับเขาซื้อนี่ ก็ยังเลือกได้เด้
เฮ็ดได้แล้วจมให้แดงว่าเขาขาย
จังหวะ
อันที่จริงอ่ะอันที่จริงน่ะของเขาเจ้ามันปลาหลายมันเห็ดหลายกว่าทางเฮา
กระจมอยู่ กระจมสู่ฟังครับ มันแพงผู้เฮาบ่กล้า
เบิ่งเขาเจ้าพุ่นข้างหน้าโนวาน
บ่มีเงินบ่กล้าซื้อแม่นบ่ล่ะ
รถคันข้างหน้าโนวานเขาเจ้าไปเก็บเห็ดมาเด้น่ะ
ถามมึงตัวห้องถามเลยเนี่ยขั้นนี่
น่ะ คืออยู่เด้
ห้องถามเบิ่ง
ยังบ่ยังผู้ชาย นั่นกระตาเทินกัน
เตรียมตัวนั่น
เอ๊ะ
เตรียมตาอยู่นั่น
ตาเทินกันสงสัยไปเก็บเห็ดพอวันนี้
เตรียมอยู่บางตาเตรียมอยู่
เต็มอยู่เขาจะเอาไปตองกระบอกหมวกแงบมาเลยเต็ม
ใบตอง ปกปาก
เก็บเห็ดพอแล้วกัน
ตอนไปเก็บเนี่ยจนว่าโอ้ยซื้อกินอยู่บ้านหาว่าที่มีคนมาขายกิโลละ500น่ะ
แต่มันก็อยากไปเก็บด้วยล่ะ
สิแซ่บกว่านี้
มันรู้สึกว่าถ้าได้ไปเก็บเองโอ้
มันแม่นนั่นล่ะ มันท้าทายเนาะ
สึกว่าดี
มันท้าทายมันเป็นการ
เออรุ่นเขาอย่างนี้ไปเก็บนะรุ่นว่าเออย่างไปอีกสิพ่อบ่ ไปพ่อดอกเห็ดแล้วรู้สึกว่าดีดิ
สายตานี่สอดไส้
ที่แรกๆไปบ่รู้จักดอกพ่อไปน้ำเขาเจ้าเขาเจ้าบอกว่าเออมันสิอยู่จังซี่จังซี่
ไฟนี่ก็ต้องแจ้งไฟต้องดีนะครับไฟบ่ดีนี่อย่าหวังสิไปเห็นดอกเห็ดเด้อขึ้นนะ
เห็นเขาเจ้า เอ้ยเอาไปเก็บมันบ่โอเคเลยเนาะไฟเฮาบ่สว่าง
ไฟบ่ดีอย่าไป เสียเที่ยวที่มือซื้อ
แจ้งแล้วยังได้เห็น
ไฟดีๆนี่ส่องไปเลยเหลี่ยมมาบเหลี่ยมมาบเลยนะครับเห็ดละโงกเนี่ย
เป็นเรื่องแสง
มันชัด สะท้อนครับ ถุงมือหมวก ขวดน้ำ
ที่ต่อมากัน มาจากสอนกุ้งเด็กกุ้งขึ้นก็ลงทุนหาซื้ออีกแล้วเนี่ย ซื้อมาแป๊บเดียววิ่งห่างสอนได้บ่ถึง
พุ่งขึ้นก็ไปลงทุนซื้อ
สอนได้บ่ถึง 5 บาทหาเทื่อก็สอน
วิ่งอีก
ไปบ่ถึงหาเที่ยสั่ง
ว่าเดี๋ยวนี้มันครบเบิดแล้วอุปกรณ์เดี๋ยวนี้มีเบิดแล้ว
วิ่งห่าง เมื่อหลังมา
ปีนี้บ่ได้ลงทุนดอก
ดันด้นไปหาซื้อมาอีก
ไปลงทุน เว้นแต่ว่ามันสิเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลามัน
มันสิเกิดเหตุเก็บหลายๆบ่ติ แต่สิไปเก็บได้บ่บางอย่าง
เอากะโซสู่ฟังซื่อดอกพี่น้องว่าประสบการณ์เป็นจั่งซั้นล่ะก็จมซื่อๆดอกว่าเขาเจ้าขายแพงกันนะ ก็เคยไปเก็บอยู่
อันนี้ปลานี่ก็คือจะเก็บเห็ด บ่แม่นไหม
เคยไปเก็บไปหาอยู่ ว่ามันยากมันลำบากส่ำใดเนาะย่างขึ้นภูขึ้นเขา อ้างเที่ยขึ้นก้อนหินตกก้อนหิน
เออมัน
โอ้
ย่างยากอยู่ก่อนเห็นท่าพริกเนี่ย
ปวดฉี่ปวดเยี่ยวขึ้นภูขึ้นผามันลำบากเด้อพี่น้องเจ้าของบ่เคยไป จักเฮ็ดจั่งใด เมื่อยก็เมื่อยล้าก็ล้า ซุมเขาเจ้าเที่ยวขึ้นเที่ยวลงอยู่ซุมื้อนั่น
มันเป็นจังซี่นำก็เฮาสิเมื่อยนี่ ก็เฮาสิเมื่อยเฮาบ่เคยไปแม่นบ่เฮาไปอาศัยเพิ่นพาไปเพิ่นพาไปเพิ่นรู้จักป่ารู้จักภูเพิ่นก็ยังไวๆเร่งไปเจ้าของสิก้มหาแหน่ก็บ่ได้ย้านแต่เขาเจ้าหนีเฮ็ดจากย้านหลงทางเออก้มหาแหน่เขาเจ้าไปไกลแล้วฟ้าวแล่นนำก้น เลยบ่ได้เห็นเทิงเมื่อย ถ้าแต่แล่นนำก้นเพิ่น เพราะว่าเจ้าของบ่รู้จัก
เฮ็ดก็เฮ็ดอึดๆ
ไปเฮาบ่รู้จักหม้องคือเพิ่นเนาะเพิ่นก็มีความเคยชินกับหม้องหั้นแล้วชำนาญ เอิ้นว่าผู้ชำนาญการ เขาเจ้ารู้จักว่าหมองเฮ็ดเกิดอยู่ไสเขาเจ้าย่างตรงใส่ตรงใส่เลยเนาะย่างเลี้ยวใส่เลี้ยวใส่ตัวยังย่างน้ำกลนเขาเจ้าแล่น้ำกลนเขาเจ้าเขาเจ้าเก็บหมดก่อนหรอก
เอาแซงทางโค้งจังน้อยนะเฝ้าเอาเอ้ย เอา สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้นะพี่น้องเดี๋ยวสิไปพาไปเบิ่งเห็ดอยู่ ตลาด เขาวง ว่า เปรียบเทียบให้เบิ่งว่า สกลนครกับกาฬสินธุ์เห็ดสิแตกต่างกันจังไดนะครับ สวัสดีครับ
อันนี้